สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์เคยเจอกันไหมคะ อาการ hopper burn หรืออาการใบที่ถูกทำลายคล้ายน้ำร้อนลวกที่ใบ ต่อมาเมื่อแผลไหม้เริ่มแห้งทำให้ขอบใบม้วนงอ ถ้าระบาดต่อเนื่องจะทำให้อาการไหม้รุนแรง ใบร่วงหล่น ซึ่งอาการที่กล่าวมาข้างต้นคือ ลักษณะอาการเพลี้ยจักจั่นเข้าทำลายพืชค่ะ เพลี้ยจักจั่นเป็นแมลงศัตรูพืชที่สร้างความเสียหายให้กับพืชอย่างมาก หากไม่มีการควบคุมการระบาดของแมลง ส่งผลต่อผลผลิตอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องรู้สาเหตุของอาการผิดปกติ เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นค่ะ เพลี้ยจักจั่นมีหลายชนิด ชนิดที่มีความสำคัญคือ เพลี้ยจักจั่นฝอย เพลี้ยจักจั่นสีเขียว และเพลี้ยจักจั่นฝ้ายค่ะ ยกตัวอย่างเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียน ลักษณะการเข้าทำลายของเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียน พบการเข้าทำลายในทุเรียนแตกใบอ่อน โดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบ ขอบใบหงิกงอ แห้งกรอบเป็นรอยไหม้ ค่อยๆแห้ง ลามไปทั่วทั้งใบและร่วงหล่นได้ ทำให้ทุเรียนชะงักการเจริญเติบโต มีผลกระทบต่อการออกดอกและติดผลของทุเรียนได้ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ เพลี้ยจักจั่นฝ้ายในมะเขือ แมลงจะดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบมะเขือ ใบที่ถูกทำลายจะมีสีเหลือง เหี่ยว และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจากขอบใบ ทำให้ชะงักการเจริญเติบโต และตายได้ในที่สุดค่ะ เพลี้ยจักจั่นมีรายงานการดื้อยากำจัดไม่สิ้นซาก และกลับมาระบาดใหม่ได้อย่างรวดเร็ว การพ่นสารกำจัดก็ต้องพ่นถี่ขึ้น ต้นทุนการผลิตก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ วันนี้ยูนิไลฟ์มีแนวทางการป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นมาฝากด้วยค่ะ ดีฟีด50 30 cc บวกอวอร์ด40 SC 15 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร ดีฟีด50 เป็นสารกำจัดแมลงชนิดกินตาย ถูกตัวตาย สารแทรกซึมผ่านใบพืช กำจัดแมลงได้ทั้งบนใบและใต้ใบได้อย่างทั่วถึง นอกจากจะสามารถป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นได้แล้ว ยังสามารถป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ และไรศัตรูพืชได้อีกด้วยค่ะ อวอร์ด 40 SC เป็นสารประเภทยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงตระกูลเพลี้ย ทำให้ไข่ฝ่อ ฟักเป็นตัวอ่อนไม่ได้ ยับยั้งการลอกคราบ ไม่สามารถเจริญเติบโตไปเป็นตัวแก่ได้และตายได้ในที่สุดค่ะ การผสมสารแนะนำให้ใช้คาวเวอร์กรีนอัตรา 10 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร ปรับสภาพน้ำทุกครั้งที่พ่นสาร และไม่ควรใช้สารป้องกันกำจัดกลุ่มเดิมซ้ำกันเกิน 2-3 รอบ เพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลงค่ะ มาดูอีกหนึ่งแมลงที่สร้างความเสียหายให้กับพืชเช่นเดียวกันค่ะ คือไรศัตรูพืช ไรทำลายพืชโดยการดูดกินน้ำเลี้ยง จะใช้ส่วนปากที่มีลักษณะเป็นเข็มแหลม แทงเข้าไปในเนื้อเยื่อพืช ทำลายเซลล์พืช ซึ่งในขณะที่ไรกำลังดูดกินน้ำเลี้ยง จะปล่อยสารพิษออกมาด้วย ใบและส่วนที่ถูกเข้าทำลาย จะมีอาการเป็นจุดเล็กๆ สีขาวซีด อาการรุนแรงแผลจะสามารถขยายเป็นแผลใหญ่ เปลี่ยนใบเป็นสีขาวซีดทั่วทั้งใบ และทำให้ใบร่วงหล่นได้ค่ะ วันนี้ยูนิไลฟ์มีแนวทางการป้องกันกำจัดไรมาบอกพี่น้องเกษตรกร คือการใช้สูตรเด็ดป้องกันกำจัดไร ดีฟีด 50 30 ซีซี บวกไพริดาเบน 15 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นสลับกับไมเทส 30 ซีซี บวกไพริดาเบน 15 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ดีฟีด 50 เป็นสารป้องกันกำจัดแมลงชนิดกินตาย ถูกตัวตาย สารแทรกซึมผ่านใบพืช กำจัดแมลงได้ทั้งบนใบและใต้ใบได้อย่างทั่วถึง เหมาะมากในการป้องกันกำจัดไรในมันสำปะหลังที่ทำลายอยู่ใต้ใบ ไพริดาเบน เป็นสารชนิดสัมผัสตาย กำจัดไรได้ทุกระยะการเจริญเติบโต โดยเฉพาะไข่และตัวอ่อน ออกฤทธิ์เร็ว คุมได้นาน 2-3 สัปดาห์ค่ะ เมื่อกำจัดไรเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้พ่นชุดบำรุงทางใบ แก้ปัญหาอาการใบซีดจากการที่ไรเข้าทำลายค่ะ ยูแคลมิก 20 ซีซี บวกยูไมเนอร์ 30 ซีซี บวกซีวิล 30 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใช้คัฟเวอร์กรีนอัตรา 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ปรับสภาพน้ำทุกครั้งที่พ่นสารค่ะ ลองทำตามกันดูได้นะคะ รับรองว่าสามารถกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดมีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้รายการมุมหมอพืชขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ